ลายดอกสีทอง
ใช่แล้วยาซ่อม
โอ้ แม่
วันนี้เราตั้งใจมาต่อผ้า
เออ
ถ้าต่อผ้าสำเร็จเมื่อไร
จ้ะ
จะพาองค์หญิงกลับไปเมืองหงสาวดี
โอ้กลับไปเลย
จะไปรักใครชอบคอยาซ่อม
เออ
จะดูแลยังดี
โอ้โห
ยุงไม่ให้ไต ไล่ไม่ให้ตอม
อ่าครับ
แม่มะเร็งวันมาเกาะจะตี
พอนุ่มนะพอนุ่ม กลัวมึงรีบเข้าไปเถอะก่อนมันจะเช้าสะก่อน
เดินมาก็ช้าจะมาพูดเยอะอีก ไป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 
ได้เลย
เดิน
พ่อนุ่มจะพ่อนุ่ม
จ้า ฮะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่นู่นเลยเดี๋ยวต่อผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไป
อ๋อ
เออจ้ะ
พ่อนุ่มจะพ่อนุ่ม
จ้าจ้า จะว่าไงครับ
ในเมืองมีน้ำกินบ้างไหม
อ่ะเชิญข้างในเดี๋ยวมีคนมาเสิร์ฟให้จ้ะไปนั่งรอเลยไปนั่งรอเลย
ได้เลยพ่อนุ่มจะพ่อนุ่ม
อ่ะ อะไรจ้ะ ว่าไงครับ
ในเมืองมีคนกี่คนจะพ่อนุ่ม
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆแหละไปนั่งรอก่อนไปนั่งรอก่อน
พ่อนุ่ม
โอ้ย ถามพูดก็ช้าเติมยังมากเรื่องอีก ดูเนี่ยมึงกมันไหนมึงจะถึงนะมึงรำคาญตัวเองมั่งไหมเนี่ย อ้าวเชิญคนต่อไปเลยคนต่อไปมา
มาอีกภาษาครับมาจากประเทศจีนครับ
เฮ้ย ใครวะน่ะ มาวิ่งเพ่นพ่านเพ่นพ่านเป็นไรเนี่ย เป็นไรเป็นไร
ฮัลโหลด้วย
อ่า เป็นอะไรอะจับทำไมอะ
สะดุดซ่องเตียงตัวเองมาเนี่ย
เป็นจีนมาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
ผมเป็นคงเกียง
คนเกียง
ใช่เอ๊ะ
เฮ้ยมึงเป็นเพื่อนกับเสียเกียงป่ะ
เดี๋ยวก่อน คนละคงกัน
มันบอกไฟฟ้าเจ็ดสายด้วย
เอ๊ะ น้องพี่ ตรงเนี้ย เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ตรงเนี้ยอยู่หน้าเมืองเอง มึงคิดว่ากูอายไหมเนี่ย
อ่าไม่อายก็เล่นไป
โอ้โห คงเยอะแยะมากมายเลย
อ่า
น่าดูจริงๆเชียว
เออวันนี้มา มาทำไมเนี่ยมาทำไม
อ๋อ มาต่อผ้า
มาต่อ เออไอตัวนี้ฮาเว้ย ได้ได้มาทำไมนะ
มาต่อผ้า
เอาผ้ามาไหม
เอาผ้ามาเลย
อ่ามาต่อผ้าแล้วเย็บเป้าด้วยอ่ะ
โอ้โห งานที่แล้วนิดเดียวเอง งานนี้มั่งมาเต็มเลย มาเต็มเลย
ขาดแต่งานที่แล้วมึงไม่เย็บเองอ่ะ
งานที่แล้วกูก็เย็บแล้วเย็บไปเย็บมาแม่งขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้แม่งเฮ้ยหรือเป็นใครนะ
ว่าเป็นคงเจียง
เป็นของเจียง
เป็นคงเจียง
เป็นของเอ้ยโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องว่าฟังไม่รู้เรื่องแล้วคนอื่นเขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่องด้วย
อันนี้คนอื่นฟังไม่รู้เรื่อง
ครับผมนี่เคยเห็นหนังจีนใช่ไหมหนังจีนในประเทศไทยเนี่ยเอาถ้าถ้าเอามาในประเทศไทยเนี่ยจะมีพันธมิตรคอยภาค
หนังเจียง พังทามิก
พันธมิตรคอยภาคแบบเป็นแปล
อ๋อ เสียงพังทามิกเหรอ
เออเสียงพันธมิตรแบบแปลแปลให้หน่อยเป็นคนจีน
ได้เดี๋ยวจะลองดู
อืม
คารวะท่านด้วย ข้าขอคารวะท่านด้วย
ไม่เป็นไรท่าน
ข้าทราบข่าวมาว่า ในปัตตภีนี้ มีคนต้องการจะมาต่อผ้ากันเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โหใช่แล้ว
แต่วันนี้เราอะที่จะมาส่งจะมาต่อผ้า
เออ
เพื่อจะรู้ว่าแม่นางน่ะที่ชมงดงามขนาดไหน
เฮ้ยท่านเราว่า พูดรู้เรื่องแล้วล่ะแต่น่ารำคาญ เอาเป็นคนแบบจีนจีนก็ได้เป็นจีนจีน
เอาแบบเก่าแล้ว
เออ
เอาแบบเก่า
อ่าเอาผ้ามาเปล่า
ได้ได้ได้เอาผ้ามาเลย
เอาผ้ามาไงไหนอะผ้า
นี่ไง ผ้าหมู
ผ้าหมูต้นตีน
นี่ไงผ้าผ้าหมู
ผ้าหมูใครจะกินน่ะกินได้ไหมเนี่ย
แต่ไอ้ กินได้ต้องชำแหละก่อน
ทำไมทำแหละ
ทำไมชำแหละมังเหม็ง
มึงไม่ต้องฟังก็ได้อะ
เออ
มึงจะสั่นทำไม
อ๋อกลัวคงไม่หากลัวเลย
อ่านี่ใช่ไหมผ้าเนี่ย
ถ้า
ถ้างั้นเชิญเข้าไปข้างในได้เลย
ไล่ไล่ไล่ มึงจะเอาหาถึงไหน
พอแล้วพอแล้วเรามานั่งรอก่อนนะรอเจ้าเมืองเราเสด็จก่อนเชิญพระองค์ท่านเสด็จได้เลยพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้พระองค์ไทยสิทธิ์ เสด็จแล้ว
เป็นไง เจ้าเมืองเราเดินตูดบิดด้วย
มาพร้อมกันแล้วใช่ไหม
มาพร้อมแล้วแขกมากันมากมายไก่กลอง
เฮ้ย นี่เขาแต่งตัวอะไรกันเนี่ยฮะ
เอ้าก็มาจากหลายเมืองนะพระเจ้าค่ะเป่าประกาศไปทั่วเลย
เชิญแขกต่างประเทศมาด้วย
ใช่
โอ้โหเป่าประกาศไปไกลเหลือเกินนะ
แน่นอนไม่ต้องห่วงงานเราในยิ่งใหญ่มาก
ถ้าอย่างนั้น เริ่มได้
มา
ใครจะเป็นชาติแรก
ใครเป็นชาติแรกอ้าวเจ้ามา คนแขกที่โดนงูฉกหัวเนี่ย เอ้า ต่อกันเลยคนแรก
อีนีบังเป็นแขกมาจากประเทศอิตาเลียวันนี้บังมีพมวยมา
ผ้าไหมผ้าไหมมา
ผ้า
ผ้าไหมมา
ผ้าไหม
ผ้าไหม
เมื่อกี้พระองค์ท่านแลบลิ้นทำไมก็ไม่รู้
พูดอะไรให้มันชัด ใช้ศัพท์ให้มันถูกที่ พูดซะกูเปรี้ยวปากไปแล้ว
อย่างว่าแลบลิ้น
ผ้าไหมแกะให้ด้วยสิ
เออไม่แกะเลย องค์ท่านวางไว้เลยพระเจ้าค่ะเดี๋ยวอ่าพอเสร็จแล้วก็แตะเลยดูที่ได้ไหม ได้ไหมพระองค์ท่าน
ต่อไม่ติด ไม่ใช่ผ้าผืนนี้เชิญมาต่อมา
เอาออกไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเชิญ
ใครๆก็ต่อไม่ติดแล้ว
คนต่อไปเข้ามาเลย เชิญคนต่อไปเข้ามาเลย อาจีนก่อนจีนมาเลยจีนกูขี้เกียจรอแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ
ไอ้โลกมาลองแล้ว
ฮะ
เป็นไปตามระเบียบก็เขามาก่อนไม่ใช่หรือไง
มันอยู่แค่หงสามมันเดินตั้งสามวันเลยนะ
ไอ้นี่สว่างแน่เลย
มอนนะเขาต้องโยกเห็นไหม
มอน ก็ขึ้นมาสิ ขึ้นมา
มันเป็นพายาซอม
เออ
เออ
มอน
ฮะ
นั่งให้ดีนะ เดี๋ยว ฉันไม่อยากจะพูดไหนผ้าของท่าน
อ๋อ เรามาจากเมืองฮงสวัสดี เรามีพาดอกสีดอกทองมา
อ่ะลายดอกสีทองพระเจ้าค่ะ
ต้องการมาต่อพายาซอม
อืม
เชิญ
ขอบใจมากอ่ะลองต่อเลยพระเจ้าค่ะได้ไหม เหลืองกับแดง เหลืองกับแดงเป็นไง
อ๋อไม่ติด
อ้าว
ไม่ใช่ผ้าผืนนี้ ไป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 
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ เสียดายจริงๆเลยอย่าซ่อม
ไอ้ไอ้ทิศมึงนั่งอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องเดินไปนู่นละ
เฮ้ย มึงมึงรำไปก่อนเดี๋ยวกูรักรางวัลก่อนนะ
เอาขอบคุณเป็นเสียงพันธมิตรด้วย
ขอบคุณมากครับ
มันต่อไม่ติดได้ยังไงอย่าซ่อม
กูรำคาญมึงอยู่คนเดียวเลย ไอ้จีนเมืองจีนน่ะท่านพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็
พร้อมแล้วมา
เชิญท่านมาต่อเลย ไม่มุกด้วย อย่าลืมตัวดิ
ชอบลืมตัวอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
เออ
คารวะด้วย
ยินดีต้อนรับ ท่าน มีผ้ามาต่อ
เรามีผ้ามาต่อ
ในผ้าของท่าน
นี่ไงผ้าของเรา
ผ้าเยอะเลย
มองผ้านะไม่ใช่มองอย่างอื่น
เขามองผ้าอยู่แล้ว มา
ไม่ใช่ผ้าผืนนี้ เชิญมาไป
ไม่ใช่ผ้าผืนนี้ออกไป
พอแล้ว มีมาอีกไหมถ้าไม่มี ไอ้สเลนชัด
พระเจ้าค่ะ
เก็บพระพลาข้าจะเดินทางเข้าสู่เมืองหลวง
อ้าว
ไป
องค์ท่านยังไม่ได้ผ้าเลยนะ
มาเลยครับทางด้านแก้วครับมาในสภาพของแก้วน้ำครับ
ช้าก่อน เรามีผ้าผืนหนึ่งจบทิ้งป้องทิ้ง
เอาเลยครับ
อยู่ครึ่งท่อน เรามีผ้าผืนหนึ่ง อยู่ครึ่งท่อน
ไอ้มา
เอ็นดูก่อนเจ้ากระดาไอ้ยาไอ้ยาเอ๋ยมหา สถา
ไอ้บ้า
น
เอาครับ
มึงไม่บอกเลยนะฮะ
เจ้าชัยสิทธิ์ชักงงเลยครับ
เปล่าประกาศเฉยๆไม่ได้บอกใครเป็นการส่วนตัว
นี่นี่ อย่าอย่าอย่า
เคยเห็นเปล่าเคยเห็นเปล่า
ไอ้จีนไอ้จีน มันมีผ้าได้ยังไง
จะมาขอต่อเจ้า เยาวมานจะมาขอต่อเจ้า เยาวมานได้น้องครานเป็นคู่ไอ้ยะไอ้ยะเอ๋ยอยู่สม สอง
ไอ้มาเป็นไงบ้างเออสบายดีนะ
เออ เรามาก่อน มายังไม่ได้ต่อเลย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเก็บพระพลาพระเจ้าค่ะมีคนมาต่อผ้าแล้ว ใจเย็นใจเย็น
มีผ้ามาด้วยเหรอเนี่ย
เรามีผ้ามาด้วยล่ะ
มีผ้ามาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเร่งไฟเราเลย
ไอ้แล้วเนี่ยมาก็มีนี่
เราไฟ โอ้ไฟยังไม่เท่าเราหรอกเรายาวกว่าเยอะ
อ่ะ เออมีปุ๋ยไหมอ่ะปลูกให้ม้ามั้งดิ
เออ ไม่ใช่ต้นไม้ไหว
ไอ้หม้อ
ไม่เจ้าค่ะ
ใครแช่งมา
ก็
ที่นี่สถานที่แห่งนี้เขามีแต่คนรูปร่างหน้าตาดีๆไม่ใช่ขึ้นคนขึ้นสัตว์อย่างมึงไปออกไป
เอ้า
อะไร ก็เห็นตีโค้งร้องเปล่าว่าใครก็ได้ที่มีผ้าเจ้ามาต่อก็บอกใครก็ได้ไม่เห็นบอกเลยว่าห้ามเป็นม้าสักหน่อยก็นี่ไงม้าก็มีผ้าม้าก็จะมาต่อผ้าของม้า
อ่า
ม้าผิดตรงไหนเนี่ย
ไอ้หมอ
นี่ฉันผิดอะไร
หัดตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง
อ้าว
หน้าอย่างมึงนี่เหรอวะ จะมีผ้าสมประพักที่จะมาต่อติดกับผ้าผืนนี้
มีเหรอ
ไอ้คนชั้นต่ำอย่างมึงโว้ยโน่นไปขอทานหน้ามาไป
มาต่อไม่ได้เหรอ
ไปเลย
โธ่
อ้าวเป็นไรเนี่ย
นายจ๋า นาย
ง่วง
นายดูเจ้าสิดูเจ้าทำกับม้าสิแต่เจ้าเขาบอกว่าใครก็ได้ใครมีผ้า
ไม่ต้องห่วง
เครื่องผืนเจ้ามาต่อ เอามาต่อผ้าที่เขามีอยู่ใครก็ได้ทีนี้ม้าก็มีผ้าแต่ว่าเจ้าไม่ให้ม้าต่ออ่ะม้าม้าม้าต้องได้รับความยุติธรรมใช่ไหมม้าต้องได้ต่อใช่ไหม
ไม่ใช่นะสิ ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ใช่ไหมม้าต้องได้ต่อใช่ไหม
ใช่ใช่
มันหาพวกไปวะฮะ
ดูสิเจ้าไม่ให้ม้าต่ออ่ะ
พวกพง
ไม่ให้ต่อ
ม้าจะทำยังไงได้อ่ะ
พงท่านพงท่านอ่ะสมควรจะให้เจ้าม้าต่อนะพระองค์ตั้งอ่ะตักเอาไว้ว่าถ้าเกิดให้สามัญชนธรรมดาพระองค์ท่านก็ให้ต่อได้อ่ะ
เออให้ต่อเลย
ให้ต่อเลย
ให้ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
ม้าต้องได้ต่อใช่ไหม
ต่อเลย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 ต่อ
ต่อเลย
ไอ้ มึงฆ่าใคร
ข้างพระองค์ท่าน
แล้วมาต่อเลยต่อเลยเขาฮะ
ม้าต้องได้ต่อใช่ไหม
ใช่ต้องไล่ต่อแล้ว
ให้โอกาสคน
เอาละพวกท่านใจเย็นๆท่านต่างชาติ
ต่อ
ทำไมไม่ให้ต่ออยาก
ทั้งหลาย ข้าจะให้ความยุติธรรม ข้าเคยพูดว่าอย่างไร ก็ทำอย่างนั้น ได้
ต้องต่อนะ
ข้าให้เจ้าต่อเจ้าได้
อ่า
ขอบคุณมากเลย
ไอ้มา แต่ข้ามีข้อแม้ ถ้าเจ้าต่อผ้าผืนนี้แล้ว หากผ้าผืนนี้ไม่ใช่ดอกเดียวกันลายเดียวกันหรือต่อไม่ติด ข้าจะตัดหัวเจ้าตรงนี้เลย
ม้ากลัวตายจังเลยอ่ะ ม้าตายแน่เลยม้าตายแน่ๆเลย
เฮ้ยไม่ต้องตกใจนะพวกเราเยอะเฮ้ยพวกเรา
ต่อเลยต้องต่อเลยอ่ะ
ให้ม้ายังไงก็ให้ม้าต่อไปก่อน
ม้าต่อเลยนะ
ใช่ไปต่อไปต่อเลยเร็วเร็วเร็ว
ไปม้าไปต่อ ตายช่างมันไม่เป็นไร
พูดอะไร
ปะโถเรามีผ้ามาต่ออยากดูไหมพวกเราอยากดูไหม
อยากรู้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 
อยาก
เดี๋ยวม้าต่อให้ดูเดี๋ยวม้าต่อให้ดู
อยากรู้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 อยาก
อยากอยากรู้อะไร อยากดู
อยากรู้
อยากดู
อยากรู้
เอออยากรู้ก็ไล่
อยากรู้ก็อยากดู ไม่อะไรเนี่ย
ไอ้ไม่ยอม ไหนแล้วพ่อ มายืนทำแอค ดู ดูท่าทีของมึงนี่มันห้าเจ้าหน้าให้ต่อที่ไหนฮะ
ไม่ได้ต่อแล้ว
ไป มันหมาเต็มไปหมดมันสะบัดสะบกอะไรฮะ
มามา ทำไมอ่ะ
โต๊ะข้อสอบกที่สุดเลยไปเลย
ผม
ไหนแล้วพ่อ
ลายม้าไปไหนม้ายังไม่ได้ต่อผ้าเลยอ่ะ
เออ เออต่อต่อสักทีต่อสักที
โวยวาย
อยากดูใช่ไหมพวกเรา
อยากรู้
ไปต่อผ้ามาเลย ผ้า มันก็คล้ายคลับขามันฉันเคยเห็นที่ไหน เฮ้ยไอ้บ้า
อะไร
ไหนละผ้าของมึง
นี่ไงผ้าม้านี่ไง
กระสอบมาเลย
ไปส่งไปเลย
เอ๊ จะขโมยผ้าม้า
เฮ้ย
จะขโมยม้า
เขาจะเอาไปต่อ ไม่มีใครขโมยหรอก
เจ้าก็จะขโมยม้าขโมยไปม้าทำไงอ่ะ
เออเขาจะเอาไปต่อ
ดูเลยนะดูเลยนะต่อได้หรือเปล่า
เอาเลย
เอาเลยอยากดูอยู่
เอาเลย
มึงจะต่อหรือไม่ต่อ
อยากรู้อยากรู้
ทำไมต่อจะจับมืออย่างนี้แล้ว ลีลาแล้ว ไม่
วับอุ้ย เห็นแล้ว โดนแน่ๆต่อเลยที่พระเจ้าค่ะอยากดู ต่อเลยพระเจ้าค่ะ พวกเราอยากดูไหมอยากดูไหม
อยากรู้อยากรู้
อยากดูอยาก
ผ้าผืนเดียวกัน
เป็นไงบ้าง
ชยโย มาต่อได้แล้
มาต่อได้
มาต่อได้แล้ว
ตายมาต่อได้
ไอ้
สุดยอดเลยมา
เฮ้ยมามาต่อได้ว่ะ
ม้าไม่ตายแล้ว
ไอ้ยาส้ม
สุดยอดเลยมาสุดยอดเลย
เห็นไหม จะโกงม้า
ไอ้สมัยทัศ
เจ้าค่ะ
จับตัวมาไปตัดหัวเดี๋ยวนี้ไป
เอ้า พวง
เฮ้ยอะไรกันวะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะก็ ผ้าม้าผ้าม้าต่อได้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมม้าต้องตายด้วยอ่ะ
ใช่
ผ้าน่ะต่อได้
เอ้า
แต่ม้า ม้าอย่างมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะมีผ้าทรงพระพักตร์ผืนเดียวกับเขา เฮ้ย ผ้าทรงพระพักตร์นะเว้ย มันต้องอยู่กับผู้รักมากดีหรือภาษาชาวบ้าน หรืออีกอย่างหนึ่งต้องคนมีบุญญาธิการเท่านั้นที่จะมีผ้าผืนนี้ได้อย่างมึงนี่เหรอไอ้หน้าม้า
ทำไมอ่ะ
มึงมาขโมยใครเข้ามาบอกกูมาเลย
โอ้
ม้าจนแล้วเอาอะไรมา
อะไรกันวะอะไรกันวะ
มากักเกณฑ์อ่ะ ทำไมก็มาต่อผ้าได้แล้วโธ่นายจ๋านาย
เป็นไรเอ่ยมา
นายดูสิ ม้าป้ามาต่อได้พอดีเลยลายเดียวดอกเดียวกันเป๊ะเลยอ่ะแต่เจ้าจะฆ่าม้า
ใจเย็นๆ
โธ่
เปียกไฟเลยมา
ชีวิตม้าน่าสง้สาร
เอ ยใจเย็นๆอ่ะมา
ดูสิพ่อแม่ม้าก็ไม่มีเกิดมาหน้าตาก็พิกลพิการไม่มีใครสงสารม้าเลยอ่ะวันนี้ม้าป้ามาต่อต่อได้วันนี้ม้าก็ต้องมาตายอ่ะ
มา ใจเย็นๆไม่ต้องพูดเดี๋ยวอ้วจัดการเอง โอ้เต็มมือกูหมกแล้ว โอ้ยสายกูเปียกหมกแล้ว
เอาเสียงแบบพันธมิตรนะ
เสียงแบบ
ช่วยมาด้วยสงสารม้าด้วย
ใจเย็นๆเดี๋ยว
ไปขโมยใครเข้ามาไอ้หมากูไม่เชื่อหรอกเว้ย
ม้าโดนโกงอ่ะ
มึงจะมีผ้าผืนนี้
พงท่านช้าก่อนสิ
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ก็พระองค์บอกว่า ให้สามัญชนธรรมดาพระองค์ก็ให้ต่อได้แล้วทีเนี้ยไอ้ม้ามันต่อได้อะแล้วทำไมพระองค์อ่ะไม่ยกสาวให้ไอ้ม้ามันอ่ะ
อ่า
ก็ฉันไม่เชื่อมัน
เราทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกเลย
มันจะมีผ้าผืนนี้ได้ยังไงฮะ
ไม่ถูก
เอ้า มันจะมีได้ก็ได้พระองค์
แล้วท่านเป็นใครทำมายืนเถียงเราเนี่ย
อ้าวพระองค์มันก็ไม่ยุติธรรมไม่ได้
เราเป็นเจ้าเมืองทำมาเถียงได้ยังไงอ่ะเอา
ยุติธรรม
ช่วยม้าด้วย ช่วยม้าด้วย
เอาละ
ม้าไม่ได้ทำความยุติธรรมเลย
เอาเฮ้
ไอ้ขี้โกง
โอ้
ไอ้ขี้โกง
ลุมทำร้ายเจ้าชัยสิทธิ์ โอ้
ไปพวกเรา
ไอ้นี่มัวลำอยู่นี่ครับ
พวกเราไปแล้ว พวกเราไป พวกเราไปแล้วพวกเราวิ่ง
มึงจะพาไปไหน